Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. นักเรียนอ่านดุอาก่อนนะคะ เพื่อความบารอกัตของเรานะคะ วันนี้วิชาอิสลามศึกษานะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคอลิฟะฮ์อุมัรอิบนุค็อฏฏอบนะคะ ก็เป็นคอลิฟะฮ์ท่านที่สองนะคะ หลังจากอบูบักรอัสซิดดีกนะคะ เป็นคอลิฟะห์ของอิสลามนะคะ <coughs> คอลิฟะห์นักเรียนจำได้ไหมว่ามีกี่ท่าน คุณครูเคยบอกแล้วนะคะ คอลิฟะห์เนี่ยมี4ท่านด้วยกันนะคะ คอลิฟะห์หลังจากท่านนบีนะคะ ท่านนบีเนี่ยคือรอซูล ส่วนหลังจากนบีเสียชีวิตก็มีคอลิฟะห์นะคะ ผู้ปกครองดินแดนมุสลิมนะคะ ก็มีคอลิฟะห์อบูบักร อุมัร อุสมาน แล้วก็อาลีนะคะ คอลิฟะห์อุมัรเนี่ยก็คือคอลิฟะห์ท่านที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท่านอุมัรกันค่ะ เชิญเลยค่ะ มาดูผลการเรียนรู้ที่คาดหวังกันก่อนนะคะ เราจะเรียนในเรื่องของแบบอย่างคอลิฟะห์อบูบักรและอุมัรนะคะ ความเป็นผู้นำ แบบอย่างความเป็นผู้นำของคอลิฟะห์ คำสอน ความเป็นผู้นำของคอลิฟะห์ในครอบครัวและสังคม ความเป็นประชาธิปไตยของคอลิฟะห์นะคะ ทีนี้เรามาดูประวัติของคอลิฟะห์อุมัรกันนะคะ เรามาดูคอลิฟะห์อุมัรเนี่ยเป็นบุตรของอัลค็อฏฏอบนะคะ ถ้าในประวัติศาสตร์เราก็จะได้รู้จักกันในนามของคอลิฟะห์อุมัรอิบนุค็อฏฏอบนะคะ เพราะว่าอุมัรเนี่ยก็มีหลายท่านนะคะ ส่วนคอลิฟะห์อุมัรเนี่ยก็คือบุตรของอัลค็อฏฏอบ บุตรของนูไฟนะคะ มีฉายานามว่าอัลฟารุกนะคะ มีฉายานามว่าอัลฟารุกนะคะ อันนี้ตรงนี้อัลฟารุก แล้วก็มีชื่อเล่นนะคะว่าอบูฮัฟส์นะคะ แล้วก็สืบเชื้อสายมาจากตระกูลตาดีจากเผ่ากุรอยชนะคะ ซึ่งเป็นเผ่าเดียวกับท่านนบีนั่นเองนะคะ ท่านเนี่ยเกิดหลังจากนบีมูฮัมมัดเป็นเวลา 13 ปีด้วยกันนะคะ คือเป็นรุ่นน้องหรือว่าอายุน้อยกว่าท่านนบีถึง 13 ปีด้วยกันนะคะ ท่านเนี่ยได้รับการเลี้ยงดูให้มีความกล้าหาญชอบช่วยเหลือผู้อื่นและพูดความจริงนะคะ นี่คือนะคะประวัติคร่าวๆนะคะ ก็คือท่านคอลิฟะห์เนี่ยเกิดในปีคศ 13 ถึง 23 นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูอุปนิสัยของคอลิฟะฮ์อุมัรนะคะ ท่านคอลิฟะฮ์อุมัรเนี่ย เป็นคนที่ ดุมากเลยนะคะ นักเรียนทราบไหมว่าในวันที่ท่านคอลิฟะฮ์อุมัรเข้าอิสลามเนี่ยก่อนหน้านั้นก็คือมีเหตุการณ์นะคะที่เราเนี่ยควรจะได้รับทราบก็คือ ท่านคอลิฟะห์เนี่ย ก่อนที่ตอนนั้นคือยังไม่ได้เป็นคอลิฟะห์แล้วก็ยังไม่ได้เข้ารับอิสลามนะคะ ท่านอุมัรเนี่ยได้ถือดาบ ไปในที่แห่งหนึ่งทราบไหมนะคะเขาจะไป สังหารท่านนบีมุฮัมมัดนะคะเพราะว่าท่านนบีเนี่ยได้เผยแผ่อิสลามซึ่งทำให้ตอนนั้นคอลิฟะฮ์อุมัรไม่พอใจนะคะจะไปสังหารท่านนบีปรากฏว่านะคะมีผู้ที่ทักนะคะคอลิฟะฮ์อุมัรระหว่างทางก็คือว่าได้บอกว่าน้องสาวของท่านเนี่ยได้เข้ารับอิสลามนะคะท่านก็เลยเลี้ยวไปหาน้องสาวก่อนนะคะแต่พอไปถึงแล้วเนี่ยกลับได้ยินอัลกุรอานนะคะที่ น้องสาวและสามีของน้องสาวเนี่ยอ่านนะคะทำให้หัวใจของท่านเนี่ยพลิกไปนะคะอัลลอฮฺฮิดายะห์นะคะให้ สนใจนะคะเข้ารับอิสลาม เพราะว่าท่านคอลิฟะห์เนี่ยเป็นผู้ที่ชอบเรียนรู้นะคะ เป็นผู้ที่ชอบอ่านหนังสือแล้วก็แบบเขียนบทกวีอะไรอย่างเงี้ยเก่ง เวลาท่านได้ยินอัลกุรอานจึงทำให้เขามีความอัศจรรย์ ในสำนวนตรงนี้นะคะก็ทำให้รู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่มาจากมนุษย์นะคะดังนั้นก็เลยสนใจเข้ารับอิสลามแล้วก็จากที่เดินทางไปหานาบีเพื่อจะไปสังหารท่านนบีกลายเป็นว่า ต้องการที่จะเข้ารับอิสลามนะคะท่านนบีก็มีความดีอกดีใจมากที่อุมัรเข้าอิสลามนะคะ มาดูคอลิฟะฮ์อุมัรนะคะได้ฉายาว่าอัลฟารุกหมายถึงผู้จำแนกระหว่างความจริงกับความเท็จนะคะทั้งนี้การนับถือศาสนาของคอลิฟะห์เนี่ยทำให้อิสลามนะคะและมุสลิมเนี่ยมีความเข้มแข็งมีเกียรตินะคะเพราะว่าคอลิฟะฮ์อุมัรเนี่ยเป็นคนที่ เป็นที่เกรงขามเหมือนกันนะคะ ท่านเป็นผู้มีความยุติธรรมมีความกล้าหาญไม่มีความกลัวในการพูดความจริงนะคะท่านเป็นผู้ที่เอาใจใส่ในสภาพความเป็นอยู่ของมุสลิม โดยตรวจตาดูทุกสุขของพวกเขาทั้งกลางวันและกลางคืนอันนี้คือในช่วงที่ท่านเป็นคอลิฟะห์เนี่ยท่านจะเป็นผู้ที่ เอาใจใส่ประชาชนอย่างมากนะคะตรวจตาดูทุกสุขของประชาชนทั้งในกลางวันแล้วก็กลางคืนส่วน ถ้าครอบครัวไหนนะคะมีปัญหามีความเดือดร้อนเนี่ยท่านคอลิฟะห์ก็จะเข้าไปช่วยทันทีนะคะ ประวัติศาสตร์ได้บันทึกความยุติธรรมของคอลิฟะฮ์อุมัรไว้ซึ่งเป็นบทเรียนนะคะ ก็คือมีผู้แทนของกิสรอเนี่ยมาหาท่านนะคะที่มะดีนะห์ปรากฏว่า ประชาชนนะคะได้บอกว่าท่านเนี่ยอยู่นอกเมืองนะคะแล้วตัวแทนกิสรอนั้นกลับเห็นคอลิฟะห์นะคะนอนอยู่ใต้ต้นไม้นะคะอยู่แบบสมถะนะคะ ตัวแทนกิสรอก็เลยกล่าวว่านี่คือสภาพของผู้ชายที่บรรดากษัตริย์ทั้งหลายต่างเกรงขาม ท่านเป็นผู้ยุติธรรม ดังนั้นท่านจึงปลอดภัย ดังนั้นท่านจงนอนหลับให้สบายเถิด ก็คือว่าเนื่องจากว่าท่านเป็นผู้ที่ ยุติธรรมนะคะ ดูแลประชาชนอย่างดี จึงไม่มีภัยอันตรายอะไรมาหาท่าน คือไม่มีคนปองร้าย ดังนั้นท่านจึงสามารถอยู่ได้แบบสบายนะคะ นอนหลับสบายในนอกสถานที่ไม่ต้องมีทหารอะไรดูแลทั้งนั้นนะคะ คอลิฟะห์อุมัรมีรูปร่างสูงใหญ่อ้วนท้วมผิวขาว เสียงดังนะคะ ไม่ค่อยหัวเราะ ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความเข้มงวดในเรื่องการอธรรม มีความเด็ดขาดเกี่ยวกับความจริง มีความบริสุทธิ์ใจในศาสนา นะคะ ก็ อิสลามไม่ต้องสงสัยว่าไม่หัวเราะนะคะ ก็คืออิสลามเนี่ยก็ไม่ได้ส่งเสริมให้หัวเราะเยอะนะคะ ส่งเสริมให้ร้องไห้เยอะๆนะคะ เพื่อคิดถึง ในวันที่ตัวเองต้องไปอยู่ในโลกอาคิเราะห์นั่นเองเนาะ มาดูผลงานของคอลิฟะฮ์อุมัรกันนะคะ คอลิฟะฮ์อุมัรเนี่ยก็คือนะมีผลงานในเรื่องของการพิชิตดินแดนอย่างมากมายนะคะ ท่านเป็นคนที่มีการบริหารจัดการเรื่องกองทัพได้อย่างชาญฉลาดนะคะ กองทัพของท่านหลายๆกองทัพเนี่ยสามารถพิชิตดินแดนนะคะ สร้างอาณาเขตขยายอาณาเขตของอิสลามไปอย่างกว้างขวางนะคะ เช่นนะคะ พิชิตอิรักและเปอร์เซียนะคะ นักเรียนดูคุณครูชี้นะคะ พื้นที่ที่เป็นสีชมพูเนี่ยเป็นพื้นที่ของอิรักนะคะ สีเหลืองคือซาอุดีนะคะ ซาอุดีอาระเบียนะคะ ก็คือเป็นพื้นที่ของ ที่ตั้งเมืองมักกะฮ์แล้วก็มาดีนะห์แล้วก็อีกหลายๆเมืองอยู่ที่นี่ก็คือซาอุดีเนี่ยก็คือเป็นสถานที่ เกิดของท่านนบีนะคะ แล้วก็ มาดีนะห์สถานที่ที่ท่านนบีอพยพฮิจเราะห์ไปก็คืออยู่ในซาอุดีนะคะ ส่วน อิรักเนี่ยก็คืออยู่ใกล้ๆกันนะคะ ในช่วงที่ กองทัพของท่านอุมัรเนี่ยจะอพยพไปที่ซีเรียนะคะ ชาม ดินแดนชามนะคะ ในสมัยนั้นจะเรียกว่าชามนะคะ แถวนี้ เพราะว่ามีกองทัพอยู่ที่ชามนะคะ จะตามไปสมทบ แต่นะคะ เปอร์เซียเนี่ย แถวเนี้ยบริเวณเนี้ยเรียกว่าเปอร์เซียนะคะ ได้รวบรวมพลเพื่อที่จะมาสกัดกั้นกองทัพของมุสลิมนะคะ เมื่อนะคะมุสลิมไปถึงอิรักก็มีกองทัพของเปอร์เซียอยู่ที่นี่นะคะ ดังนั้นมุสลิมก็ได้ทำการสู้รบกันนะคะ จนกระทั่ง กองทัพของเปอร์เซียเนี่ยพ่ายแพ้ไปนะคะ แล้วก็อิสลามเนี่ยได้ สังหารผู้นำทัพชื่อรุสตุมนะคะ ก็เสียชีวิตไปจนทำให้ มุสลิมเนี่ยได้ครอบครองดินแดนแถวนี้นะคะ อิรักและเปอร์เซียนะคะ แล้วก็ไปที่ซีเรียแล้วก็ไปครอบครองนี่นะ อะไรละ เยรูซาเล็มนะคะ ที่นี่ปาเลสไตน์นะคะ ก็นะคะ เนี่ยดินแดนที่อิสลามนะคะสามารถแพร่ขยายไปได้นี่คือผลงานของ ท่านอุมัรนะคะที่ได้บริหารจัดการนะคะแล้วก็ สร้างกองกำลังที่เข้มแข็งนะคะให้กับอิสลามจนกระทั่งอิสลามเนี่ยได้ขยายไปบริเวณกว้างเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่อิสลามนะคะได้พิชิตอิรักแล้วก็ เยรูซาเล็มในกรุงปาเลสไตน์นะคะ แม่ทัพอุมัรอิบนุอัสนะคะซึ่งตอนนั้นเป็นแม่ทัพใหญ่ตอนนั้นก็คือขออนุญาตท่านอุมัรเนี่ย ไปพิชิตอียิปต์เนื่องจากว่าอะไรคะ <coughs> ดินแดนเหล่านี้ที่อิสลามพิชิตเนี่ยก็คือเคยเป็นที่ของมุสลิมสมัยนบีที่แล้วๆนะคะซึ่งหลังจากนั้นก็ถูกโรมันนะคะต่างศาสนิกนะคะมาปกครองอียิปต์ก็เช่นกันนะคะช่วงนั้น ถูกโรมันปกครองอยู่ซึ่งชาวอียิปต์ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะอิสลามนะคะจึงเข้าไปนะคะปราบปรามชาวโรมันแล้วก็ ยึดครองอียิปต์ไว้แล้วก็ปกครองอียิปต์นะคะโดยที่ตอนนั้นอียิปต์ก็พอใจกับการปกครองของอิสลามมากกว่านะคะแล้วก็ อยู่ภายใต้การปกครองของอิสลามหลังจากนั้นเป็นต้นมาค่ะ เอามาดูผลงานทางด้านการพัฒนาของคอลิฟะฮฺอุมัรนะคะ <coughs> คอลิฟะฮฺอุมัรเนี่ยได้ จัดตั้งหน่วยบริหารกิจการของรัฐนะคะเมื่อท่านได้ขยายอำนาจไปสู่แคว้นต่างๆเนี่ยก็ได้ทำการจัดตั้งตุลาการนะคะแต่งตั้งตุลาการก็คืออะไรก็คือฝ่ายเขาเรียกว่า ยุติธรรมก็คือมีหน้าที่ในการสอบสวนการกระทำความผิดนะคะของประชาชนหรือว่าหน่วยงาน ที่ แต่งตั้งนะคะก็คือ ศาลน่ะนักเรียนเคยได้ยินไหมคะเวลามีการฟ้องร้องอะไรก็ไปฟ้องร้องที่ศาลนี่ก็คือฝ่ายตุลาการนั่นเองเนาะ ต่อไปแบ่งการบริหารอาณาจักรอิสลามที่กว้างขวางออกเป็นมณฑลและแต่งตั้งข้าหลวงประจำมณฑลทำหน้าที่บริหารงานแทนคอลิฟะห์นะคะก็คือนี่คือรูปแบบการบริหารแบบใหม่นะคะที่ท่านคอลิฟะฮฺอุมัรได้ จัดตั้งขึ้นนะคะเมื่อมีรัฐอิสลามที่กว้างขวางนะคะคอลิฟะฮฺอุมัรก็ได้แบ่ง รัฐแต่ละรัฐให้เป็นมณฑลนะคะแล้วก็ได้แต่งตั้งให้มีเขาเรียกว่าผู้ดูแลรัฐแต่ละรัฐมณฑลแต่ละมณฑลเนี่ยทำหน้าที่แทนคอลิฟะห์นะคะซึ่งคนที่จะไปทำหน้าที่ตรงนี้แทนคอลิฟะห์นะคะก็ต้องเป็นผู้ที่ คอลิฟะฮฺอุมัรเนี่ยแต่งตั้งขึ้นแล้วก็เป็นผู้ที่ เขาเรียกว่ามีความยุติธรรมมีความน่าไว้ใจนะคะก็คือมีศาสนาแล้วแหละนะคะส่วนหนึ่งนะคะจะแต่งตั้งผู้ที่ไม่รู้ศาสนาไม่ได้นะคะเพราะว่า จะต้องบริหารจัดการให้เป็นรัฐอิสลามนั่นเองเนาะ ต่อไปค่ะจัดตั้งสำนักงานบัญชีกลางเพื่อทำการบันทึกรายได้รายจ่ายของรัฐสำนักงานทะเบียนข้าราชการทหารสำนักงานทะเบียนรายได้ทางด้านภาษีที่ดินจัดวางระบบอัตราภาษีและลดหน่วยภาษีนี่คือการบริหารงานรูปแบบใหม่ทั้งสิ้นเลยนะคะที่ท่านคอลิฟะฮ์อุมัรเนี่ยได้จัดตั้งขึ้นท่านคอลิฟะฮ์อุมัรเนี่ยเป็นพ่อค้านะคะก่อนที่จะเป็นคอลิฟะห์เนี่ยท่านเป็นพ่อค้าแล้วก็ได้เดินทางไปที่ต่างๆจนทำให้ท่านเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวางนะคะดังนั้นท่านนำเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ที่ดีตรงนี้มาจัดการบริหารอิสลามนะให้มีความเขาเรียกว่าชัดเจนนะคะมีระเบียบมากยิ่งขึ้นเช่นเนี่ยทำบัญชีกลางเนี่ยบัญชีเพื่อบริหารรายได้ของ รัฐอิสลามนะคะมีการจัดทำบัญชีจัดทำการ จ่ายซากาตจัดทำการแจกจ่ายซากาตให้กับคนยากจนนะคะให้มีความเท่าเทียมกันมีความยุติธรรมนะคะซึ่งตรงนี้ทำให้อิสลามเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองในการบริหารจัดการตรงนี้อย่างมากนะคะ ต่อไปค่ะ ผลงานต่อไปนะก็คือกำหนดฮิจเราะห์ศักราชนะคะท่านคอลิฟะฮ์อุมัรเนี่ยเป็นผู้คิดค้นหรือว่าริเริ่มในการกำหนดฮิจเราะห์ศักราชเมื่อมีการเขาเรียกว่า ปฏิสัมพันธ์กันระหว่างมณฑลมากมากมากนะคะคือมีรัฐนู่นนี่นั่นเข้ามาก็เลยให้มีวันที่นะคะโดยท่านอุมัรเนี่ยได้กำหนดวันที่โดยนับจากวันที่ท่านนบีฮิจเราะห์จากมักกะฮ์ไปสู่มะดีนะห์จนเรียกเป็นฮิจเราะห์ศักราชของมุสลิมนะคะหรือชื่อย่อเรียกว่าฮอศนะคะก็นับวันที่1ก็คือวันที่นบีอพยพนั่นเองนะคะ ต่อไปท่านได้ให้กำหนดระบบไปรษณีย์อันนี้พอมีก็เนื่องจากมีรัฐขยายไปมากมายนะคะทำให้มีมณฑลเยอะขึ้นนะคะแคว้นต่างๆมณฑลต่างๆนะคะก็เลยต้องมีการเขาเรียกว่าติดต่อสัมพันธ์กันนะคะก็เป็น เกิดระบบไปรษณีย์ก็คือเป็นมีผู้ที่ ส่งนะคะสารไปตามนู่นนี่นั่นกลายเป็น ระบบไปรษณีย์ที่เป็นรูปแบบที่ท่านคอลิฟะฮ์อุมัรได้คิดค้นขึ้นนะคะ มาดูคำสอนของคอลิฟะฮ์อุมัรกันบ้างนะคะ ในท่านให้ข้อคิดกับชาวเมืองนะคะประชาชนในเรื่องของการบริหารจัดการบ้านเมืองก็คือฉันไม่ได้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่ของฉันเพื่อเฆี่ยนตีพวกท่านและยึดเอาทรัพย์สินของพวกท่านโดยไม่ชอบแต่ว่าฉันได้แต่งตั้งพวกเขาเป็นผู้สั่งสอนคัมภีร์ของพระเจ้าของพวกท่านและซุนนะห์ของนบีของพวกท่านดังนั้นผู้ใดที่เจ้าหน้าที่ของเขาประพฤติมิชอบกับเขาเขาต้องฟ้องร้องมายังฉัน เนี่ยคือทำให้เห็นว่าท่านคอลิฟะฮ์อุมัรเนี่ยเป็นผู้ที่ปกครองเมืองปกครองแคว้นอย่างยุติธรรมนะคะ ไม่ใช่ว่าจะปกครองและเอาทรัพย์สินของชาวบ้านมาใช้จ่ายโดยไม่ชอบไม่ใช่เลยนะคะแต่ว่าการบริหารทรัพย์สินตรงนั้นก็เพื่อดูแลชาวบ้านด้วยแล้วก็นะคะส่งตัวแทนคอลิฟะห์ไปก็เพื่อไปให้ความรู้ศาสนาสอนนะคะคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อให้พวกเขาเนี่ย สามารถละหมาดทำอิบาดัตต่อพระองค์ได้อย่างถูกต้องนะคะส่วน ผู้ดูแลแคว้นหรือว่าเจ้าหน้าที่คนใดที่ทำหน้าที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็สามารถฟ้องร้องมาได้นะคะนี่คือตัวอย่าง นะคะของการความยุติธรรมของท่านเองนะคะ ท่านอุมัรเนี่ยเป็นคอลิฟะห์ก็จริงนะคะเป็นผู้ดูแลแคว้นอิสลาม ที่ยิ่งใหญ่ก็จริงแต่ว่าคอลิฟะห์แต่ละท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่านอบูบักรหรือว่าท่านอุมัรเนี่ยเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็มีความสมถะในการใช้ชีวิตนะคะถึงแม้ว่าจะมีเงินในคลังนะคะเรียกว่าไบตุลมานที่ท่านได้ทำจัดตั้งขึ้นเนี่ยไบตุลมานนะคะก็คือคลังไว้ดูแลทรัพย์สินน่ะ แต่ท่านก็ไม่ได้เอาทรัพย์สินตรงนั้นมาใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเลยนะคะแต่ในทางกลับกันเนี่ยก็คือท่านเนี่ยจะอยู่แบบ สมถะกินแต่พอเพียงนะคะไม่เอาทรัพย์สินมาใช้จ่ายโดยส่วนตัวนะคะไม่ ถึงแม้ทรัพย์สินจะมีเยอะแค่ไหนท่านก็ไม่เอามาเป็นของส่วนตัวโดยเอามาใช้แบบฟุ่มเฟือยเลยนะคะอันนี้คือผู้นำของอิสลามนะคะที่ถูกต้อง มาดูการถึงแก่กรรมของคอลิฟะฮ์อุมัรก็คือในวันที่ท่านเสียชีวิตเนี่ย เป็นเรื่องราวที่ ควรจดจำไว้นะคะเพราะว่าการเสียชีวิตของท่านเนี่ยไม่ธรรมดาขณะที่มาดูนะคะขณะที่ท่านคอลิฟะฮ์อุมัร เป็นอิหม่ามนำละหมาดซุบฮีนะคะในมัสยิดนะคะตอนเช้าอบูลุลุอะห์ซึ่งเป็นผู้บูชาไฟก็คือไม่ใช่มุสลิมนะคะเป็น มายูซีเนี่ยแล้วก็เป็นคนใช้ของมูกีเราะห์อิบนูวายะห์นะคะได้เข้ามาแทงท่านนะคะขณะที่ท่านยืนละหมาดอยู่แล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยล้มลงไปนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ออกจากละหมาดนะคะท่านก็ให้อับดุลเราะห์มานอิบนุอัลฟนะคะนำละหมาดต่อไปจนเสร็จนะคะแล้วก็ท่านได้กล่าวไว้ว่าไม่มีตำแหน่งใดในอิสลามสำหรับผู้ที่ละทิ้งละหมาดนะคะถึงแม้ว่าท่านยังโดนแทงนะคะท่านก็ยังคงละหมาดยืนละหมาดจนกระทั่งว่าไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็ซอฮาบะห์นะคะก็ ช่วยพาท่านนะคะไปเขาเรียกว่า รักษาแต่ว่าก็สุดท้ายท่านก็เสียชีวิตนะคะ ท่านเสียชีวิตโดยมีอายุ 63 ปีนะคะดำรงตำแหน่งคอลิฟะห์เป็นเวลา 10 ปี 6 เดือน และท่านถูกฝังเคียงข้างคอลิฟะห์อบูบักรอัสซิดดิกนะคะ เนี่ยเป็นเวลา 10 ปีนะคะก็ถือว่าเป็นคอลิฟะห์ที่ยาวนานมากๆนะคะเพราะว่าของอบูบักรเนี่ยเป็นคอลิฟะห์ได้ประมาณ 2 ปีแค่นั้นเองนะ คอลิฟะห์อุมัรเนี่ย 10 ปี นั่นถึงทำให้ประวัติการเป็นคอลิฟะห์ของท่านอุมัรเนี่ย มีประวัติการเป็นคอลิฟะห์ที่เยอะนะคะถ้าเราไปหาอ่านในหนังสือเนี่ยจะมีการบริหารของท่านเนี่ยอยู่เยอะมากนะคะดังนั้นก็เป็นคอลิฟะห์ที่น่าสนใจนะคะมีประวัติที่ น่าอ่านนะคะนักเรียนก็ลองไปหาอ่านดูก็แล้วกันเนาะ แหล่งที่มาของข้อมูลนะคะอิสลามมอนะคะเว็บไซต์อิสลามมอนักเรียนไปสามารถหาอ่านได้นะคะสำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์